มีข่าวในโซเชียล นายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี ย่ำเท้าอยู่ในอดีต กล่าวอ้างถึง ดร.ทักษิณชินวัตร ว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่อะไรทำนองนั้นเรื่องเมื่อ 20-30 ปีก่อนโน้นครับ ใครจะเป็นอะไรใครจะศรัทธาใครจะสรรเสริญหรือไม่ ในระบอบประชาธิปไตย ความเชื่อในทางการเมืองเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ดร.ทักษิณชินวัตร ที่ระเหเร่ร่อนออกไปอยู่ต่างประเทศเพราะถูกรัฐประหารก่อการกบฏจากคณะทหาร นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ เอาละครับ ปัจจุบันเป็นเครื่องตัดสิน คนตัดสินไม่ใช่ใครครับคือประชาชน เดี๋ยวนี้ ผมถามว่าคุณชวนหลีกภัยเหลืออะไรอยู่ครับ ขณะนี้ดร.ทักษิณชินวัตร มีอะไรเหลืออยู่ให้ประชาชน ได้ศรัทธาและสรรเสริญหรือชอบไม่ชอบ ผมไม่พูดมากนะครับ เดี๋ยวนี้ คุณทักษิณกลับมาที่ประเทศไทย ได้ รับพระราชทานอภัยโทษ ถูกกักขัง ตามวิธีการของราชทัณฑ์ไปเรียบร้อยแล้ว มีลูกเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ในขณะเดียวกันคุณชวนหลีกภัยผมไม่วิจารณ์นะครับ เดี๋ยวนี้พรรคประชาธิปัตย์ ก็เหลือเฉพาะคุณชวนหลีกภัยและพรรคพวกไม่กี่คน ที่เดินตามกันนอกจากนั้นก็เข้ามาร่วมในพรรค เป็นพรรครัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยกันเกือบ 100% แล้วครับ ผมไม่ตัดสินใจนะครับเอาปัจจุบันเป็นเครื่องยืนยันว่าใครถูกหรือผิดใคร สรรเสริญใครนินทาใคร จะให้เป็นบรรทัดฐานอย่างไรอยู่ที่ประชาชนครับ ผมฝากกลอนไปหานะครับ ชวนเหลืออะไรปัจจุบัน ทักษิณ ยงกระพัน สรรเสริญ ประชาชนคนตัดสิน ใครมากเกิน เหลือแต่เงาเป็นเพื่อนเดิน ยามเอกา น่าสงสารนะครับเหลือแต่เงาเป็นเพื่อนเดิน ยามที่อยู่คนเดียวครับ ชวนเหลืออะไรปัจจุบัน ทักษิณยงกระพันสรรเสริญ ประชาชนคนตัดสินใครมากเกินเหลือแต่เงาเป็นเพื่อนเดิน ยามเอกา ทุกอย่างเป็นอนิจจังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปครับ สาธุครับ